สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 23 ตุลาคม 2567 ค่ะ มื้อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ 72 นะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางปู่ 72 งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ให้ 26 มา 62 นะคะ ปู่ก็ปล่อยใหายตอนงวดแล้วนะคะคุณผู้ชมมื้อนี้มาชมน้ำกันว่าปู่จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ เข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันค่ะ
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับ
เจริญพรเจริญพร
สาธุค่ะ
มาหาปูอีกรอบท่านผู้ชมนะครับ ไม่ปู ย้ำให้ปูเน้นให้
เรียกอะในชุดเก่าแหละ
ในชุดเก่าบ่ปู
แม่นบ่เปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยนไม่ได้ ไม่ได้เน้นให้เลยบัด
นี่สิเน้นให้เห็นบ่
แม่น <laughs>
อันนี้ท่านผู้ชมบ่หลายคู่เด้ อันนี้งวดที่ผ่านมานะปูให้57 3ตัวคือ157 57 58 59 23 26 29นะครับ26มา62มาตัวกลับ นะครับแล้วก็ปู ย้ำไว้เลยท่านผู้ชม นะครับ3ตัวนี้เดินดีทั้งปี <coughs> นะครับ ให้ติด369นะครับให้ติด369นะครับงวดที่แล้ว9ก็มา961 6ก็มา62เอ้ยเก้ามา962ท่านผู้ชม962นะครับมาหลักร้อย6กับมา62นะครับโอ้วันนี้จะมา961ว่ะท่านผู้ชมคือว่า961เบาเท่า
มาเป็นไร
<laughs> เป็นได้บ่ปู
แม่น
นี่
เพราะว่า
นะครับ
เป็นหลายหลายสูตรมา
ครับ
มันสิลง
369นี่ยังเดินดีขึ้นเก่าบ่ปู
เดือนนี้
เดินดีขึ้นเก่า
เขาไล่ประกอบแต่ละส่วนนี่
ครับ
มันจะมี06ทุกสูตรเด้ 06กับ16นี่เห็นบ่
ครับ 06กับ16โอ้นั่น
แม่น คือสิเป็น คือตัวนี้มันจะหลายกว่าหมู่
จะบ่เป็น961คือเบาเท่าว่าบ่ปู <laughs> เนี่ยในสูตรปูก็มี16เด้
หนึ่งถ้ามา16 บ่16อันนี้ก็มีนี่เห็นบ่
16 ก็มี
มันสิติดมันติดสุด
ครับผม
ชนกับหลายสูตรบ่ครับปู่
ๆแม่นมันสิเป็นตัวเด่นทางนี้ก็มีเห็นบ่16 06
เพราะสูตรของปูนี่ท่านผู้ชม นี่3ตัวนี่ปูว่าให้ติดไปเด้อเด้อปูไล่ให้เบิ่งเราเดินดีตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะปูเนาะ
แม่น แม่น
จนว่าฮอด จะปลายปีนี้
ยังบ่ลด
369มีมาติดมาทุกงวดนะครับติดมาทุกงวดท่านผู้ชมไปไล่เบิ่งเลย นะครับบ่ว่าบนล่างจะติด3ติด6ติด9มาทุกงวด ไหนปู
อะไรมันก็คือเก่ามันแหละ
คือเก่าเนาะปู
แต่มันปลายปียังเกิดขึ้นได้เลขคำนวณนะ
ครับ
ปลายปีมันก็มาแต่เพ369นี่
ครับ
มาทุกวัน
มาตั้งแต่พี่บ่ปู
นี่30
ครับ
เดือนหยังเดือน2บ่เดือน
เดือน 12
เดือน 12 ค่ะ
12 เดือนตุลา
30 12ธันวา 66ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
แม่น มาอยู่ตลอดนี่369นี่
369อันนี้ก็มา9มา6มา6 มา3 มา 9มา
มา 3 มา9มา 9
3เบาหลักร้อยมา
แม่นเอาแต่ละ10กับหลักหน่วย
บัว มา9มา3
แม่น
ท่านผู้ชม นี่
หน่วยกับ10 ตัวหน่วยกับ 10มา6
อันนี้ก็มาสามมาเก้า มาหก
มา 9มา 9 มา 9มา 6มา9มา 6มา9มา 3มา 3มา3มา9 มา3มา6มา6มา 6มา6มา9มา 6มา3มา6มา9 มา6
มาเก้า มาเก้ามาเก้า ครับ มาหก ครับ มาสาม ครับ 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 มาหกงวดเมื่อกี้ก็ยังมาหก
แม่น
งวดนี้ก็จะบ่มาหกอีกบ่ปูมาหกมาเก้าอีกบ่งวดเนี่ย
ถ้า6 อะ06มันอันมันตรงกันหลายสูตรเด้
ครับ
06เนี่ยมันก็คือเขาอันสูตรของเราอยู่แล้ว
เขาอ่ะนี่ชุดที่ปูให้ครับ
แม่นี่ แล้วเลขกัน
อันนี้ที่ปูให้ตองวดได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เด่นถ้าชุดบนเด่น901นะปูเนาะ
แม่หลัก10มาบนมาหลัก10
สามตัวตัวไหนปูสามตัวเนี่ย
901เป็นหลัก10บน
ครับที่ปูเขียนให้สามตัวได้ไหมครับผม195บ่ปู
195ที่แรกแต่ว่าอัน
ครับ
ถ้าความฝันน่ะ
ครับ
เลขมันสิมีอย่างนี้เลขกัน9056นี่หมุนเลยจะได้เลข3ตัว
ความฝันมาอย่างไรปูคือว่าเลขความฝัน
ฝันเห็นรถอัน10ล้อได้ขึ้นรถ10ล้อแม่น
ฝันเห็นรถสิบล้อ ครับ
แต่ฝันเห็นรถ10ล้อมันมีเก่า
ฝันเห็นรถสิบล้อ
แม่น
ครับ
จะว่าเป็น10บ่คะปู่
บ่มันเป็นเก่า
โอ้มันเป็นเก้า
ครับ เออ
<laughs> บ่คือหมู่ดอก
ครับ
ค่ะ
แต่ มีเก่านี่มันเคยออก959 905 906หรือ
ครับ
อืม
อืม
506เนี่ย
อ่า
คือมันซับกันในเลข4ตัวนี่จะมาทีละ3ตัวเด้
ครับ อ่า
ค่ะปู่
แต่ฝันเห็นรถ10ล้อนี่มันเป็นซั่น
ครับ
คือ9506นี่
ครับ
จักสิมาตัวใดแต่ถามมันเฮาซับอัน3ตัวนะสิเฮ็ด3ตัวให้เบิ่ง จับ3ตัวนี่มันสิเป็นจังซี่
9506นี่ก็เขาเลขเบ้าเท่าเลยแล้วปูเนี่ยเลข
บ่มันนั่น
9505เนี่ย
บ่หันมันนั่น
90
บ่ซับเอาเลยนี่เลยนะซับนี่เลยบนติดบนเนี่ย
<laughs> ครับ
ติดบน9056เดี๋ยวซับให้
ครับ
ซับเข้ากับซับให้ตัวนี้นี่ อันนี้95แล้วมั้ย
ครับ
95
96
95เดี๋ยวนะเอา3ตัว95มี95แล้วก็0 9 5มันต้องสามารถสิ
ครับ
อันนี้ก็096เนาะ
ครับ
0 9 6
ครับ
แล้วก็5 0มันจะไม่ได้เลข3คูณว่ะ แม่นปะ
ครับ
ถ้าจับเลข3ตัวนี่
สามตัวนี่
แม่นบ่ว่ามันอันซับได้ซ้ำนี่ปะ
ครับ
มีเพิ่มอีกปะ บ่สับในไพ่นี่ให้เลขสามตัวได้
90506ก็จะได้แค่นี้แล้วปู
เนาะสามตัวเนาะอะไรสามชุดนี่แหละ
ครับผม 609
แต่อยากมันอะไรนะถ้าเขาจะจับอัน
คือว่าถ้าปูชุด 3ตัวให้สามหางนี่
คือ แม่นให้เวียนออกจากนี้ให้มันครบนะครบเป็นสี่ตัวนี่ให้
ท่านผู้ชม
เชื่อมาสามหาง
3ตัวปู่72ท่านผู้ชม095 096 506
ถ้านี่ก็เอาสี่คู่นี่ย่างเก้าเอาบอลนี่ไปจับใส่นะ
ครับ
นี่เอามา9 905 906ก็ได้นี่
ครับ
905 906เดี๋ยว095 096มันก็ตัวเดียวกันซับเอาแม่น
ตัวเดียวกัน ครับผม
ถ้า จะซับนั่นก็ให้ซับตัวนี้เนี่ย
ครับ
95 96ถ้าเอาในนี้มาหมุนเอานะหมุนเอา
ครับ
ละ
เอาท่านผู้ชม3ตัวนะครับแต่ว่าปูบริเขียนเส้นนี้นี่เด้อครับชุด 3ตัวไอชุดที่ปูให้ที่แรกขึ้น195นะปูเนาะ
แม่น แม่นมันก็มีอยู่แล้วนี่สี่คู่นี่ถ้าเอาสามตัวให้นี่ให้เวียนเอานี่เวียนให้มันสามตัว
ครับ เวียนเอาใน9056
แม่นให้เวียนเอา
ครับ 9056
แต่ว่าให้สี่คู่นี้ยั่ง
ครับ
สี่คู่ยั่งแต่ให้จับหลักร้อย
เอา17นี่จังได้ปู17นี่ยังมักบ่
17หาหนึ่งมาคือมาตัวเดียว
1มาคือมา17
แม่นเพราะว่า901แต่รถมา
ฐานในชุดนี่ให้เน้นคู่ใดละปูมี95 96 05 06เนี่ย
เดี๋ยวนี้ครับพี่แล้ว6 6เดือน06
บ่ได้บ่ขีดให้แล้วปู06เด่น ติด6จะประมาณ61บ่ปูทามา1
มากอะมันกับประเด็นคือศูนย์
ครับ
ถ้าหนึ่งมานี่ก็1 17ถ้าหนึ่งมามัน17 <laughs>
ชุดล่างนี่เปลี่ยนแปลงบ่ปูชุดล่างเนี่ย
คือตัวเดียวนี่ตัวเดียวเพิ่มอีกเลยนี่
13
แม่นเอาตัวเดียวนี่กลับตัวเดียวเลยนี่ไม่ต้องเรียนหลายตัว แม่น
13มายากปู
นั่นแหละก็ย้อนมันมายากเลยเอาเพิ่มอีกเลย
ไอ้งวดนั้นที่มานั่นว่า13 มันออกยากมันออก31เนาะปูเนาะงวดนั้นเนาะ
แม่น แม่นคือกลับได้กลับได้ตางวงนี่มันจะออกแปลกๆเลขนะ
จอแปลกๆดีครับผม
แม่นศูนย์ก็หลายปีแล้ว ก็
ล่างเด่น1กับ2 1 4 1 3 2 4 2 3ฟันธงที่13 13 31
แม่น แมวตัวเดียว
ล่างตัวเดียว
แมวตัวเดียว
ท่านผู้ชม ชุดบนนี่ครับปูฟันธงคือ06ท่านผู้ชมมี95 96 05 06ถ้า117ได้ถ้าผู้ใดมัก1ปูวา17ถ้า1มาคือ17ชุดบน นะไปหาลอตเตอรี่ไว้ชุดล่างนี่1331นี่ นะครับ
สามตัวนี่แหละ
ถ้า3ตัวซับเอาแน่ๆชุด 3ตัว
ซับเอา นี่มี95นี่96แล้ว05 06เนี่ย
ครับ
ถ้าเอาหลักร้อยเอาหลักร้อยได้นี่ละใส่นี่หมุนกันเลยเลขสี่ตัวนี่
ครับ
หมุนกันเลยนี่
เอาท่านผู้ชมนี่ชุด3 ตัว
พอเรียกหลักแล้ว
3ตัว ถ้าติดบน9 9056ติปู
แม่น เลขพ่วงมาหวยพ่วงบน
อืม เอามันกระติดตัวนี้ดิท่านผู้ชม ติด เดินดีนะครับ สามตัวนี้เดินดี
ก็6กับ9นี่เนี่ยบักเก้าแห้งนี่นี่
6กับ 9
แถว
ถ้าชุดสามตัวนะครับท่านผู้ชม ปูว่าถ้าผู้ใดมักสามตัวเวียนเอานี่9056ฝันเห็นรถ10 ล้อที่ปู
แม่นได้ขี่
ฝันได้ขี่
ขึ้น
อันเลขนี้ไม่ได้ใส่นี่9056นี่เลขทะเบียนบ่หรือจังไดปู
มันบ่เป็นเลขทะเบียนที่ถ้าฝันเห็นนั่นรถอันบรรทุก
อ่า
มันจะ
มักมากในชุดนี้
อ่า
แม่นบ่ออก 95ก็ออก96บ่
ค่ะ
อืม
ลางเที่ยก็เอา95มันไปออก05 06นี่แหม
ครับ
คือเนี่ยคือมันจังได๋ก็หนีบ่รอดนี่สี่คู่นี่
แต่ผมมักชุดนี้แล้วปู
ชุดใดก็ได้
19195ดิพี่น้องแต่ว่านี่ครับปูให้ชุดสามตัว
แต่ว่าส่วนมากมันสิมา
อ่า
มันจะมา3ตัวเด้แต่พันเห็นสิบอกแม่นในนี่ล่ะ
สามตัวบ่ปู ครับ ครับผม
คือมันเจอครบรอบบ่905 906ก็เรียกว่านี่
ครับ
ค่ะ
จะออกแล้วเลขประจำเบ้าเท่าท่านผู้ชม
นั่นแหละ แม่น คือสิออก 90 095ก็ได้
เออ อืมพี่แล้วปูมันจะออกเก้านี่แล้ว905นี่แล้วปู
ตาม แม่นได้นี่
มันถวนแล้วแม่นบ่ค่ะปู่
เออ
ครับแม่นแล้วก็สิมา906นี่906นี่
<laughs>
นี่คือพอเฮาเน้นตัวนี้
เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับชุดบนนะครับมันนี้ไม่ให้ปู72ย้ำให้นะครับเลขเด่นชุดบนจะมี901นะครับ ปูให้ตองวดขึ้น1195นะครับสองตัวคือ95 96 05 06ถ้าหนึ่งมากขึ้น17ท่านผู้ชมปูเน้นให้มันนี่คือ06นะครับแล้วก็ปูให้ชุด3ตัวปูฝันว่า ได้
ขี่รถสิบ่
ฝันได้ขี่รถ10ล้อนะครับปูว่าถ้าฝันแบบนี้จะมีตัวเลขมี9056ปูสลับจับ3ตัวให้095หรือหา90สลับกันได้ท่านผู้ชม095 096 506อันนี้ชุด3ตัวปูว่าไปหาไว้เลยหาลอตเตอรี่ไว้เพื่อมาเลขท้าย3ตัวชุดล่างเด่น1กับ2
เอาตัวเดียว
13เม็ดเดียวปูว่า
แม่น ให้กลับ
นะครับมี14 13 24 23 13 31เม็ดเดียวแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับเลขติดเดินดีทั้งปีนะครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว369มาทุกงวดท่านผู้ชมหาใส่เลยนะครับอันนี้บ่าวเทาย่ำให้สูตรของปู
ให้กลับไปนำ
นะครับเอากราบขอบคุณปูท่านผู้ชม
มานี่เรางวดนี้
ครับผม
สาธุค่ะปู่
สาธุครับปู
ให้โชคให้มานำปู่เนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ